เขาก็บอกว่าช่วยตัวเองให้ดูหน่อย เขาจะโอนเงินให้ ครับ
แล้วคุณทำไหม
ทำฮะ แต่ว่าไม่เห็นหน้านะฮะก็คือกดกล้องให้ต่ำลง เขาเห็นเรา สักพักพอเสร็จทุกอย่างเขาก็โทรมาบอกว่าโอนเงินให้แล้ว แล้วก็รีบวิ่งไปเช็คดูเงินก็เข้า หลังจากเหตุการณ์ที่เราเจอกับคนคนนั้นใน Camfrog นะฮะ เขาก็คอยช่วยเหลือแล้วก็ support เรามาตลอดนะฮะ ส่งเงินให้เราทุกเดือนทุกครั้งที่เราขอทุกครั้งที่เราต้องการเขามีให้หมดนะฮะ
แต่ว่าเราต้องโชว์
ไม่จำเป็นฮะ ขอเฉยๆก็ได้ฮะด้วยความเสน่หาก็ได้ฮะ แต่ว่าถ้าวันไหน
เคยเจอตัวจริงไหม
ไม่เคยฮะไม่เคยเห็นหน้าเขาเห็นหน้าเราฝ่ายเดียวฮะ จน4 ปี คนคนนี้ครับเขาบอกว่าเขาอยากเจอ เราเคยเห็นแต่รูปนิ่งภาพนิ่งอะครับภาพถ่าย
ครับ
ครับเราไม่เคยเห็นตัวจริงเราก็เลยบอกว่า โอเคงั้นจะไปเจอ เขาก็เป็นคนจัดการให้ก็คือโอนค่าตั๋วเครื่องบินให้ จองตั๋วเช็คเที่ยวบินให้ทุกอย่าง
บินไปที่ไหนครับ
ไปที่หาดใหญ่ เขาก็มารับแล้วก็รอที่หน้าสนามบิน เขาก็โทรมาบอกว่าถึงแล้วเดินมาได้เลย
พอเจอเขาเป็นไง
พอเจอเขา ช็อกฮะ
ทำไมถึงช็อก
เขามาในสภาพที่เป็น พระสงฆ์ฮะ เป็นพระสงฆ์ ครับ
จีวรอะไรครบ
ใช่ฮะจีวรมาเลยฮะ รถกระจกลงมามีคนขับรถให้ก็เรียกขึ้นรถ ก็คือตอนนั้นเรามีแค่ตั๋วเครื่องบินมาแต่เราไม่มีตั๋วเครื่องบินกลับ ก็เลยเลือกที่จะเดินไปหาเขาแต่พอขึ้นรถเราก็ไม่พูดอะไรนะฮะ เขาก็รู้ว่าเราไม่พอใจที่เขาโกหก แล้วที่ช็อกกว่าตอนไปถึงวัดคือ ท่านเป็นเจ้าอาวาส
คนที่ซื้อบริการแล้วก็โอนเงินให้คุณเรื่อยๆบางทีคุณก็ต้องมีการโชว์อะไรต่างๆ
ครับ
ให้เขาดูคือเจ้าอาวาส
ครับ เจ้าอาวาส
ถึงวัดแล้วทำไงต่อครับคุณ
เขาก็เรียกเราเข้ากุฏิ เขาก็ขอโทษที่โกหก เขาบอกกับลูกศิษย์วัดแล้วก็พระลูกวัดว่า เป็นลูกชาย สมัยเรียน ครับมาหาที่วัด
แล้วคิดว่าคนเขาเชื่อแบบนั้นไหมหรือว่ามัน
คนที่เชื่อเพราะว่าลูกศิษย์ที่นับถือท่านค่อนข้างเยอะ
แล้วกลางคืนคุณนอนไหน
ครับ นอนในกุฏิท่าน
นอนในกุฏิท่าน